วันนี้ทริปกระโดดร่มของเรานะฮะก็ตามที่เห็นเลยฝนตกหนักมาก ความรู้สึกตอนนี้เลยฮะคุณเจตสมบูรณ์
กลับบ้านกันไหม
กลับบ้านอะไรหูขับมานั่งไกลตากฝนมาด้วย Good morning เช้าที่สดใสนะฮะซึ่งเมื่อวานนี้ก็ได้ไปที่บ้านแล้วก็ไปเดินตลาดคลองถม แล้วก็ทำอะไรหลาย ๆ อย่างเลย แอบบีบน้ำตากันเก่งมากทั้งพ่อทั้งลูก วันนี้เรามีกิจกรรมนะฮะที่จะ adventure กัน เดี๋ยววันนี้จะให้ตาต้าพา KOT GREEN ไปพิชิตความกลัวที่น่ากลัวที่สุด ซึ่ง KOT GREEN เคยทำมาแล้วตอนที่อยู่พัทยานะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะไปอีกรอบ ตอนนี้เรายังอยู่ที่เดิมนะฮะที่ More Than Sleep Hotel ก็ตอนนี้จะมีอาหารเช้ามีข้าวต้ม แล้วก็มีกาแฟขนมปังปิ้งปาท่องโก๋มีเนยนี่มีคอนเฟก มีคอนเฟกมีแตงโม น้ำผลไม้ เอ้า อะไร ก็รู้แล้วว่าเขานัด3 โมง ก็กำลังจะพูดอยู่นี่ไงว่าเรากินไม่ทันเราต้องออกไปเลย จะกินเหรอ ทันใช่ไหม อ่ะ ก็ได้ โอเค งั้นเดี๋ยวต้าอบขนมปังไปพี่จะกินแค่น้ำ
น้ำส้วม ผมทำหก
อุ้ย ทุเรศ ทำหกด้วยอ่ะ น่าเกลียดมาก เต็มพื้นเขาเลย วันนี้เรานัดเขากระโดดร่มไป9 โมงนะฮะแต่ตอนนี้8:41แล้ว มันต้องเดินทางประมาณ21 นาทีอ่ะ ไปออกเดินทางกัน
A few moments later.
วันนี้ทริปกระโดดร่มของเรานะฮะก็ตามที่เห็นเลยฝนตกหนักมาก แกเอาไงดีวะ ชิบหายแล้วทริปวันนี้โอ้โห
เอา ก็พี่โดดผมไม่ได้โดด
อะไร เออว่ะโอ้โหโคตรเสียดายเลย จริง
ถามเขาติดต่อเขา
ๆนั่นน่ะสิเดี๋ยวพี่โทรหาเขาก่อน
วันนี้เขาก็ยิมไปโดดร่มตอนนี้ผมก็หนาว
อ๋อครับผมขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ ในจุดนี้ เราที่ไหนกันไม่รู้แล้วเขาก็วิ่งหนีผมไปแล้วคือเขาก็ไม่เอาอะไรเลย ปล่อยผมอยู่กับมอเตอร์ไซค์ คือขอที่หลบฝนได้ก็พอ กล้องเปียกไม่ได้ไม่ใช่เหรอ คือพี่ก็ไม่เอาอะไรเลยอ่ะพี่ก็
ก็วิ่งมาเลยไงไหนดูสิโอ้โหสภาพหัวอุตส่าห์เป่ามาตั้งแต่เช้าอย่างดีให้ตายฝนตกค่ะโทรหาเขาแป๊บหนึ่งนะ
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ค่ะ
วันนี้ฝนมันตกมันสามารถบินได้ไหมครับ
ตอนนี้ยังรอดูอยู่ค่ะคือโดดได้แต่ต้องรอให้ ให้ฝนมันหยุดตกอะค่ะ
อ๋อแต่ฝั่งนั้นก็ตกเหมือนกันใช่ไหมครับ
ค่ะใช่
อ๋อโอเค <laughs> พอดีผมอีกโอ้ยผมติดฝนตั้งแต่ต้นทางอะตั้งแต่ฝั่งโบนันซ่าครับที่ผมจะเข้าไปรีวิวอะครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
หนูตอนนี้ยังจริงๆอะโดดได้ค่ะแต่ว่ารอดูก่อน
อ๋อโอเคครับผมน่าจะขับไปยังไม่ถึงประมาณอีก7 นาทีนู่นแหละครับตรงนี้ตกหนักมากเลย
ค่ะ
โอเคครับ
โอ้ย
<laughs> เขาบอกว่าจริงๆอะตอนเนี้ยจะโดดก็โดดได้เราอะติดฝนเราจะเปียกไงกว่าจะไปถึงเราก็ต้องแบบรอให้ฝนมันซาสักนิดนึงก่อน
ไม่แต่ว่าโดดร่มไงก็เปียกใช่ไหม
ใช่
แล้วพี่กลัวอะไรไงพี่ก็ต้องเปียกอยู่แล้ว แต่พี่กระโดดร่มข้างบนพี่ก็ต้องเปียก
ไม่แต่เสื้อผ้าไม่มีแล้วนะเสื้อผ้าหมดเกลี้ยงแล้วตอนเนี้ยคืออันเนี้ยคือชุดสุดท้ายคิดว่าแบบกระโดดเสร็จปุ๊บกลับขอนแก่นเลยไงเอายังไงดีนะ
เอาแล้วแต่เราพี่กระโดดผมไม่กระโดด
ทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวรอฝนให้มันซาอีกสักแป๊บหนึ่งเนาะน่าจะอีกสัก
โอ้โหอีกสักประมาณ3 ชั่วโมงนะครับ
อีก3 ชั่วโมง <laughs> ไปนั่งดูบรรยากาศฝนตกกันดีกว่า
When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have.
โอเคมาแกตอนนี้เราถึงที่สกายไดฟ์เขาใหญ่แล้วนะ <laughs> นี่ที่เขานัดเราบอกว่าควรมาตั้งแต่ก่อน9 โมงเพราะว่าถ้าหลังจากนั้นคนจะเยอะมากๆโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะฮะเดี๋ยวไปดูว่าต้องทำอะไรก่อนเตรียมตัวยังไงก่อนนะฮะก่อนที่จะขึ้น
แล้วพี่มากระโดดล่าสุดพี่กระโดดที่นี่หรือเปล่า
พี่กระโดดล่าสุดคือที่พัทยาสวัสดีครับที่ผมติดต่อเข้ามาจะกระโดดคนหนึ่งอันนี้ต้องทำยังไงอะไรยังไงบ้างครับ
เดี๋ยวลงทะเบียนนะคะขออนุญาตบัตรประชาชนค่ะ
ลงทะเบียนเนาะ อ๋อ คน
คนที่โดดอะค่ะ
อ๋อ
ขอบัตรประชาชน
<laughs>
ใช้บัตรประชาชนด้วยค่ะ เพราะว่าเรามีประกันอุบัติเหตุ
ได้ครับ เชิญครับ จริงๆแล้ววันนี้นะฮะหลอกเด็กมากระโดดร่ม <laughs> น่าเสียเลยเหรอ <laughs> อันนี้รู้เนี่ยว่าพี่แกล้ง
รู้สักพักแล้ว
รู้สักพักรู้ตอนไหน
แต่ทำใจอยู่
นี่เป็น
นี่
ที่ลงทะเบียนนะคะลูกค้ากรอกอีเมลจะเป็นอีเมลที่ได้รับรูปกับวิดีโอนะคะ
อ๋อครับผม
ไม่ทราบถูกต้องไหมคะ
อ๋อได้ครับอันนี้เป็นอีเมลผมเอง
ค่ะ
อันนี้เอะใจตั้งแต่ตอนที่พี่เปลี่ยนชื่อเมื่อคืนแล้วใช่ไหม <laughs> ไม่อยากให้มาลองประสบการณ์ใหม่ไงเด้เด้เด้ เด้เด้เด้ อ่ะเขียนชื่อไปก่อนเดี๋ยวตอนนี้เราต้องลงทะเบียนตรงนี้ก่อนนะฮะก่อนที่เราจะขึ้นโดดนะฮะจะมีการซ้อมกันก่อนว่าเตรียมตัวยังไงอะไรยังไงนะฮะโอ้อันนี้คืออะไรเอ่ยมีเสื้ออันนี้น่าจะมีเสื้อขายด้วยนะฮะอันนี้ก็จะเป็น Learn to Skydive เหมือนเป็นการสอนโอ้มันเป็นแพ็กเกจนี่อันนี้ มี5โค้ชที่มี5โค้ชที่ลงไปด้วยแล้วก็อันนี้จะเป็นแบบ11คนที่กระโดดลงไปเป็นแบบโซโล่โอ้มีครบทุกอย่างเลย เป็นไร
ทำใจไม่ได้
ใจว่าได้ สู้ๆไม่อยากให้มาลอง อันนี้เป็นวิธีการพับร่มนะฮะฝั่งนี้จะเป็นโซนของลูกค้าที่เขาเตรียมร่มมาเองแล้วก็พับกันเองเลยนี่วิธีการพับร่มก็คือใช้ทั้งตัวในการทับเหมือนเวลาเราเก็บเต็นท์นะทุกคนเก็บเต็นท์คือเราต้องไล่ลมไล่อะไรออกใช่ไหมอ่ะแล้วทีเนี้ยการพับร่มอ่ะเราต้องพับร่มให้เล็กที่สุดเพื่อที่จะให้มาอยู่ในกระเป๋าร่มอันแค่นี้กูเปิดไมค์หรือเปล่าอ๋อโอเคเปิดอยู่ <laughs> แล้วฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นแบบทีมแพ็คร่มแพ็คของที่สกายไดฟ์ก็จะมีทีมแพ็คทีมอะไรอย่างนี้แล้วห้องฝั่งนู้นนะฮะจะมีห้องน้ำแล้วก็มีห้องที่สำหรับ repair ร่มเวลาที่มีการร่มขาดร่มอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นห้องที่เอาไว้สำหรับทำร่มโดยเฉพาะเลยนะฮะโอเคปะฝั่งนี้มีชุดมีอะไรเป็นที่พักฝั่งนี้ก็มีกล้องนี่ฝั่งนี้เป็นห้องที่ห้อยของโอ้เอาจริงนะ ร่มหนักมากเมื่อกี้ฉันลองถือละ ร่มแบบโคตรหนักหลายโลอ่ะบอกเลยโอเคมาตอนนี้เราก็มานั่งรอข้างนอกนะฮะเนื่องจากสภาพอากาศก็มันก็ฝนตกกันแหละเขาต้องรอให้สภาพอากาศมันดีกว่านี้ก่อนนะฮะอันนี้จะเป็นฝั่งนู้นเลยเห็นไหมทุกคนจะเห็นเป็นเครื่องบินเล็กๆตรงเนี้ยแถวๆเนี้ยเดี๋ยวเขาจะเอารถขนส่งตรงนี้ ขับไปส่งเราตรงนั้นและก่อนอื่นเลยขอถามหน่อยความรู้สึกตอนนี้เลยฮะคุณเจตสมบูรณ์ คุณเจตสมบูรณ์ด้วยนะไม่ใช่อะไร
กลับบ้านกันไหม
กลับบ้านอะไรหูขับมานั่งไกลตากฝนมาด้วยโอ้นี่ให้โกแพ็กเกจมาเลยนะบอกเลยว่ากระโดดลงไปมีช่างภาพตามหูได้ภาพ
ได้ภาพร้องอ่ะ
<laughs> เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนไหม
ผมเคยมากสุดก็โดดบันจี้จัมป์มั้ง
เอ้ยวันที่จำก็สูงนะ
บันจี้จัมป์จากหลังคาโรงแรม
อันนี้คือโดดหนีเรียนเหรอ <laughs> แล้วบอกกันเลยนะการสกายไดฟ์ครั้งนี้นะฮะคือเป็นการกระโดดร่มที่เราต้องขึ้นเครื่องบินขึ้นไปก่อนจากพื้นดินนะ 13,000 ฟุตหรือ 4,300 เมตรหรือ 4.3 กิโลเมตรจากพื้นดินและความเร็วเครื่องบินนะ200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แล้วพี่พูดให้ผมดีใจเลยพี่พูดให้ผมเสียวเลย
ตื่นบอกเลยพูดให้ตื่นเต้นไงบอกเลยว่าตื่นเต้นสุดๆเลยและบอกก่อนเลยนะความสูงที่ระดับนี้สูงที่สุดในประเทศไทย
แล้วถ้าถูกผมตกระหว่างทางอ่ะ
ไม่เขามีเครื่องเจ็ตติดหลังให้
ไม่รู้อ่ะ พูด
โอเคมาเดี๋ยวเราฮะ
แล้ว ต้องรออะไรบ้าง
อันนี้รอแค่สภาพอากาศอย่างเดียวเลย
เนยบอกเขาเลยสภาพนี้ขึ้นไหวขึ้นให้มันจบๆขึ้นให้มันเร็วๆซะ
ไม่ ต้าขึ้นไหว <laughs> ถามคนขับด้วยไหวไหม
ให้มันเร็วๆซะไป เดี๋ยวผมเลยถามเขาว่าพี่ครับเคยมีคนหลับกลางอากาศไหมครับเฮ้ยสนุกขนาดนี้ไม่เคยมี
มี ไม่ตอนที่พี่ไปโดดที่พัทยามีพี่โดดมาแรกๆคือมันตื่นเต้นไงแล้วมันวูบแบบอย่างเงี้ยเขาเขย่าพี่แล้วจนแบบอุ้ยสติกลับมาเหี้ย แต่เอาจริงๆนะคือแบบคิดสภาพไม่ออกเลยถ้าเกิดสมมติว่าเรากระโดดร่มเองเป็น
อ่ะ
แล้วเรากระโดดมาคนเดียวแล้วแม่งบังเอิญหลับกลางทางทำไงวะเนี่ย
เฮ้ยแต่ว่าผมดูแต่ละคนแบบกระโดดผมอยากกระโดดนะแต่พอดีมาเห็นของจริงแล้วรู้สึกแบบ
เสียวใช่ไหมมันตื่นเต้นมันได้มาละ
กลับไปเกิดใหม่ง่ายกว่า
<laughs> โอเคไปเดี๋ยวเรารออีกสักพักหนึ่งเนาะเรื่องสภาพอากาศถึงเวลากระโดดเดี๋ยวจะไปดูกันว่าไอคนนี้มันจะทำหน้ายังไง <laughs> โอเคเดี๋ยวทีนี้เป็นการใส่ rig ก่อนนะครับตัว rig นี้จะเป็นตัวที่เชื่อมต่อกับครูที่จะลงไปกับเราด้วย เช 41 นี่เพื่อความปลอดภัยนะคะเขาจะให้เปลี่ยนจากรองเท้าหุ้มส้นแบบนี้
และอีดา หนังยาง
นั่นยาง
นั่นยาง
นั่นแหละโอ้โหอันนั้นนะตัว standard เลยคือรองเท้านันยางนะฮะมันเป็นรองเท้าที่ standard ที่สุดในการเล่นกีฬาทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเล่นบอลเล่นตะกร้อเล่นบาสเกตบอลเวลาวิ่งบนสนามก็มีเสียงเอียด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 อย่างนี้นะฮะ เพื่อความปลอดภัยหันหลังหันหลังเข้า เชด ของ KOT Green ก็แต่งตัวแล้วนะฮะแต่ KOT Green ไม่ได้ลงนี่ชุดแบบนี้เลย ข้างหลังก็จะเป็นแบบตัวล็อกกับครูที่จะลงไปกับเรานะฮะเป็นโค้ชคนหนึ่งโค้ชก็จะใส่กระเป๋าที่เป็นตัว parachute เป็นตัวร่ม นี่เลย นี่ต้าทำใจให้สบายนะจ๊ะ
พูดอะไรมาเมื่อกี้พูดแต่เลย
ไม่ได้ฟังเหมือนกัน
ไปเลย
สวัสดีค่ะอันนี้ครูคนไทยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคอันนี้ได้ไปด้วยไหมครับหรือว่าไปรอบสาม
มีคนไทยครับ
อ๋อตอนแรกเขาบอกรอบสองไปกับครูแมท
ใช่ครับผมเป็นช่างภาพประจำตัว
อ๋อไปด้วยกัน อ๋อ ดีเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวตอนผมอ่ะจะไม่สามารถไปตรงศาลาฝั่งนู้นได้ใช่ไหมฮะ
ไปได้แค่ตรงใต้ต้นไม้เวลา landing
อ๋อแล้วถ้าก่อนตอนช่วง take off ล่ะครับผมสามารถไปตรงนั้นได้ไหม
ตอนช่วง take off ต้องไปไม่ได้ครับต้องใช้ภาพจาก
อ๋อโอเคผมใช้ภาพจากครูคนเดียวโอเคงั้นเดี๋ยวฝากน้องด้วยนะครับ
ใช่ครับ ได้ครับ
ครับคุยกับน้องได้เลยตามสบาย <laughs> อันนี้เป็นการกระโดดร่มครั้งแรกของน้อง
ฝากชีวิตกับครูด้วย
<laughs> ไม่เราไว้ใจเขาอยู่แล้วครูครับเดี๋ยวผมขอรีวิวกล้องครูหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
ครูมีกล้องอะไรบ้างวันนี้ตอนที่ลงไปเป็นตัว GoPro นะฮะ 13ถ้าใครอยากได้ถ้าใครมาแล้วไม่มีกล้องใช้นะฮะมีขายตรงนี้เลยแล้วตัวนี้เป็น
GoPro ครับ
GoPro แล้วตัวนี้เป็น
ภาพนิ่ง Canon ครับ
แล้วเวลาครูถ่ายคือกดอย่างนี้กดบนหัวเลย
ใช่เลยครับ
อ๋อมีสายลั่นมีสายลั่นโอ้ขอฟังเสียงชัตเตอร์หน่อยฮะ
<laughs>
โอ้ครูบอกนี่ครูบอกนี่ห่าวแล้ว
คนไทยคนนี้เป็นคนไทย <laughs> พี่แมนก็จะเป็น instructor ประจำตัวของน้องครับ
ครูเขาคือดูเฟี้ยวมากตั้งแต่รอยสักตอนนี้ผมกำลังแยกไม่ออกนะฮะว่ารอยสักครูกับกางเกงครูอันไหนคือรอยสักจริง <laughs> ลายเหมือนกันมากเลย
เอาคอเสื้อเข้าด้านในครับ
And landing. Legs up, okay?
รู้จริงๆนะ
ตอนเขาบอกว่าตอน landing อ่ะเขาให้เอาขาขึ้นอย่างนี้ตอนที่จะกำลังจะลงแต่ว่าตอนที่เครื่องตอนที่จะกระโดดลงอ่ะเขาให้จับอย่างนี้แล้วก็เงยหน้าขึ้นแล้วขาก็อย่างนี้ลงไปเลยเหมือนปล่อยตัวลงน้ำอ่ะอย่างเงี้ย
Then you smile, camera, okay?
Smile smile นะ smile นะ
ชี้หาแน่ๆเลยโอเค
smile นะ
And
อ่ะแนะนำตัวครับ
3 2 1 record
สวัสดีครับผมต้าครับวันนี้ผมจะมากระโดดร่มครั้งแรกในชีวิตและก็ ชื่อหายแน่ๆครับ
พร้อมจะไปทำการโดดหรือยัง
พร้อมครับ
Let's go
ไป
เย้
โอเคฮะตอนนี้เรากำลังจะขึ้นรถนะฮะไปกับครูแมทนี
สารนี่คนนึงอ่ะ ครูชิลมากแบบ
ครูใช่ chill <laughs> you are so chill
I'm so chill
ไม่ต้องห่วง
yeah
โดดร่มมาหลายครั้งมากประสบการณ์สูงสุด
กี่ครั้งแล้วครับ
พี่แม็ก how many jump you have?
13,000.
ว้าว
เท่าไหร่นะ
13,000 ครั้งครับผม
13,000 ครั้ง
Never enough.
โอ้โห <laughs> น่าเสียแล้วตอนนี้
ครู13,000 ครั้งผมวัน
ครั้งแรก <laughs> This is your first time เย้ <laughs> ยิ้ม smile
มันปากเบาเราแล้ว
smile ก่อนค่ะ smile
Thailand Thailand
ขอเท โอเคไปทุกคนเดี๋ยวตอนนี้นะเรารอผู้โดยสารคนอื่นขึ้นรถกันก่อนเดี๋ยวเราจะไปไอ้ตรงที่ take off ของไอ้ตัวเครื่องบินอะแต่พี่ไม่ได้ขึ้นไปด้วยนะพี่ไม่สามารถขึ้นได้เดี๋ยวพี่จะนั่งรถกลับมา
ได้ ได้
สู้ๆนะ
ได้
สู้ๆ
ได้ ได้
ไปโอเคตอนนี้ไม่ได้ไปถ่ายรูปข้างไอ้ตรงศาลาตรงนั้นเพราะว่ากลัวเรื่องความปลอดภัยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวฝากครูสัมภาษณ์น้องให้ด้วยนะสู้ๆนะโอ้เสียดายมากเลยอันนี้เขาคือใครอะครับคนเมื่อกี้ที่บอกว่าเราไม่สามารถไปได้
เออเขาเป็นเหมือน S&PA ใหญ่สนามเนี้ย
อ๋อ
เขาจะคุมความปลอดภัยทั้งหมดใช่
อ๋อโอเคต้องทำตามกฎของเขาอะเนาะ
ใช่ค่ะใช่บางทีแบบถ้าครูไม่อนุญาตก็จะ
โอเค ปกติแล้วสมมติว่าเครื่องมัน take off ขึ้นไปแล้วมันประมาณ 4.3 กิโลใช่ไหมฮะแล้วทีเนี้ยจากระยะเวลาจากที่เรากระโดดร่มลงมามันใช้เวลากี่นาทีจนกว่าจะถึง landing
ประมาณ10 นาทีอะ
โอ้นานนะ
ประมาณ10 นาที
นานมาก
บาง ปกติถ้าเกิดว่าเรามี tandem อย่างเดียวอย่างเงี้ยบางทีก็อาจจะไม่ถึงประมาณ8 นาที7 นาทีแต่ถ้าเกิดว่าบาง
อ๋อ
load อย่างเงี้ยค่ะถ้าสภาพอากาศดี
ครับ
เราก็จะมี fun jump ด้วยที่เขาโดดเองเล่นกันใช่บางทีเขาก็จะ
อ๋อ อ่า
drop แบบ hop and pop 5,000เครื่องก็จะ down ลงมาหน่อยเพื่อ drop hop and pop ก่อนแล้วถึงจะขึ้นไปที่ความสูง 13,000 feet
ครับ อ๋อ โอเคไปทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เรารอนั่นแหละเราต้องรอข้างล่างกันแหละเดี๋ยวเราเปลี่ยนกล้องไปดูของกล้องของคุณครูกันนะฮะเราไปดูกันว่าไอ้ตาตา จะทำหน้ายังไงข้างบน <laughs>
They say you die when you don't dream. Yeah. Guess I'm alive 'cause I still believe. Huh. Look at the sky, tell me what you see.
ตอนนี้ผมตื่นเต้นมาก แล้วมันเป็นคู่แรกที่ผมกระโดดด้วย ว่าเขาจะไปทำการโดดหรือยังเอาละ
That's what they tell me, all the fucks I ever gave 'em.
Keep it up, kick my feet up out my posse and deposit, keep it posse. Shout my nigga Johnny, stay 10 down. The way they talk, these niggas lost me. I bet on me, I'm never losing. Tell me how I'm finna cut my losses. All I got is my word and that deserving the truth. I'm all for the goose. She love us to me. I'm liberated, my spirit is free. This sounds so nuanced. I see me through the process. I don't really want no problems. Niggas ain't got no merit. Niggas ain't got no posture. Round here we keep G'd up, kick my feet up out my posse and deposit, keep it posse.
Okay.
Shout my nigga Johnny.
Thank you.
ขอบคุณครับ Thank you very much.
Yeah.
Take picture ครับ 3 2 1.
All I got is my word and that is serving the truth. I'm all for the goose. She love us to me. I'm liberated, my spirit.
Yes, Skydive Thailand, see you next time.
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างครับครู สีหน้าน้องเป็นยังไงบ้างครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับเป็นไงชอบไหม
สนุก
สนุกเหรอ
ตื่นเต้นอ่ะครูบอกว่าลืมตาไว้นะลืมตาไว้นะอยู่ดีกูเลยว่าผมคู่แรกนั่นที่กระโดดลงมา
จริงเหรอ
ไม่มีใครเลยอยู่ดีครูเตรียมตัว
และเห็นร่มของครูที่ได้ถ่ายรูปให้ไหม
เห็น
เห็นเขาหมุนไหม
ครูอยู่ข้างหน้าเลย
ขอบคุณนะคะสุดยอดมากเลย อันนี้ก็เป็นชาวต่างชาติที่เข้ามาเล่นสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตายครับ
แต่ครับนี่อันนี้คือครูแมทที่พาลงมานะฮะ Thank you ครูแมทมากครับ Thank you for taking good care นะฮะ
Job, you did amazing.
<laughs> สุดยอดสุดยอดเป็นไง
ผมลืมตาทั้งทางเลย
เออแอคหล่อเลยสิ
เกลียดพี่
เกลียดอะไรอย่ามาหาเกลียดฉันนะ ฉันอุตส่าห์พาแกมาอู้นี่ราคา 13,000 บาทเลยนะ
รู้ไหมอยู่ข้างบนอ่ะใจสั่นอ่ะแล้วขาสั่น
หรอ
แล้วกูว่า เชี่ยวเชี่ยว
อยู่โซเชียลโซเชียล หายใจเข้าหายใจเข้าลึกๆ calm down calm down
จะตายแล้วออกซิเจนจะติดคอตาย
โอเคไปเดี๋ยวเราไปนั่งพักสักแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวหากาแฟกินกันเนาะ
มันควรเป็นอย่างนั้น
นะ โอเค
พี่ผมมาฆ่าจะชัด
ไปนั่งพักหานั่งพักก่อนไป มาหลังจากที่พาน้องชายสุดที่รักไปโดดร่มแล้ว
แหมคราวนี้เหรอเรียกว่าสุดที่รัก
น้องชายสุดที่รัก มาเดี๋ยวมาลองท้องกันก่อนเดี๋ยวออกจากที่เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวที่ปากช่องกันไปกินข้าวในเมืองปากช่องกันแถวบ้าน
รู้ไหมเราโดดเสร็จปั๊บครูไปโดดอีกรอบนึงต่อ
ใช่มันเป็นรอบๆไง
ครูโดด3 รอบติดแล้วนะเนี่ย
ใช่มันเป็นรอบๆ
นับถือใจครู
ก็ถึงได้บอกไงว่าครูอ่ะมีเขาเรียกว่าอะไรรอบการกระโดดเป็นหมื่นๆรอบโอเคมาทุกคนเดี๋ยวเรามาซื้อลูกชิ้นกินก่อนรองท้องอ่ะเลือกเลย
ตอนนี้พ่ออยู่พ่ออม
อ๋อยังไม่อยากเหรอ หรือไงหรือว่ากินข้าวที่บ้านไหมอ๋อหรือว่าจะกินผลไม้แก้เลี่ยนแก้ผะอืดผะอม
เอาสับปะรดครับ
สับปะรดเอาเป็น2ชุดเลยนะครับ
สับปะรด2ชิ้น
ใช่แล้วมาเดี๋ยวเรากินผลไม้สักแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวรอไฟล์วิดีโอจากทางช่างภาพเนาะแล้วเดี๋ยวเราขับรถต่อไปที่ปากช่องกันเห็นน้องโดดร่มมาก็กินผลไม้แทนน้องสับปะรดฉ่ำๆแกเรียนดีๆมาก
เกี่ยวอะไรวะเหมือนโดดด้วยเลย
จริงๆมันมีคอร์สเท่าไหร่นะเมื่อกี้เขาบอกว่า ใช่คอร์ส1คอร์สในการเรียนกระโดดร่มนะคะสำหรับถ้าเราอยากกระโดดร่มเองโดยที่ไม่มีโค้ชอยู่ข้างหลัง100,000เท่าไหร่นะ100,000 กว่าๆ100,000ต้นๆใช่ไม่เกิน 200,000ประมาณนั้นก็คือเราจะได้ใบ cer แล้วก็เราสามารถใช้ใบ cer เนี้ยในการกระโดดร่มได้ทั่วโลกเลยเอาจริงๆวันนี้ได้ใบ cer นะได้ใบ cer ในการกระโดดร่มแบบ basic นะได้ก็
ผมจะบอกว่าผมโดดดีที่ไม่บอกพ่อแม่ไม่บอกใคร
เหรอ
วางสายปั๊บโทรหาพ่อ
แล้วเมื่อกี้ถามพ่อพ่อว่าไงบ้าง
พ่อบอกว่าอยู่ไหนผมเลยบอกว่าอยู่สกายไดฟ์อะไรนะอยู่สวนลุม
สวนลุม ตอนบอกพ่อไปว่ากระโดดร่มพ่อตกใจปะ
พ่อไม่ได้ยินด้วยซ้ำพ่อ
จริงเหรอ
ที่บอกสกายไดฟ์
จนตอนนี้พ่อยังไม่รู้
พ่อ คิดว่าหมายถึงแบบ อ๋อมาดูวิวข้างบนท้องฟ้า พ่อครับผมกระโดดร่มครับชีวิตอยู่ในเส้นด้ายครับพ่อครับ
เนี่ย ตอนนี้เรารอไฟล์เขา
เรารอไฟล์แล้วเรามารอนะ
รอไฟล์วิดีโอ
นี่จริงนะครูถามผม again again
A few moments later.
ทำทะแดมทำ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 ทะแดมนี่คือใบ cer นะฮะในการกระโดดร่มครั้งแรกของคุณเจตสมบูรณ์อารีสมบูรณ์นะครับพูดชื่อจริงไปเลย
เอาเขาเขียนชื่อผิดเอาไม่ใช่ถูก
ฮะถูกแล้วนี่ไงเป็นไงโอ้ครูแมทเซ็นให้เองเลยนี่ ดูมีหน้า
ครูแลบลิ้นใส่ผมเลย
ดูหน้ายิ้มด้วย ถ่ายรูปถ่ายรูปเร็วถ่ายรูปทำหน้าเหมือนแบบตอนเรียนจบใหม่ๆอะ โอเคมา3 2 1แชะ ไปทุกคนสำหรับคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะเดี๋ยวไปเจอกันที่ขอนแก่นบ๊ายบายจ้า